สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทำไมถึงไม่มีลูก นุ่น วรนุช เผยเหตุผลแต่งงานมานาน 15 ปี ทำไมถึงไม่มีลูก ฟังกันชัดๆ นางเอกสาว นุ่น วรนุช เผยเหตุผลแต่งงานมานาน 15 ปี ทำไมไม่มีลูก ลั่นไม่ได้รังเกียจการมีลูก แต่รู้สึกว่าไม่พร้อม เป็นนางเอกที่สวยตลอดกาลสำหรับนุ่น วรนุช ปัจจุบันอายุ 44 ปีแล้ว แต่ยังสวยไม่ส่าง หลังได้แต่งงานกับต๊อดปิติในช่วงอายุ 29 ปีปลายๆใช้ชีวิตคู่กันมามากกว่า 15 ปีแล้ว ล่าสุด นุ่น วรนุช ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางช่อง YouTube ถึงสาเหตุที่ไม่มีลูกให้ฟังกันชัดๆ โดยเธอเผยว่า นุ่นไม่ได้รังเกียจการมีลูก แต่รู้สึกว่าไม่ได้พร้อมกับการมีลูก หลายๆคนบอกว่าทำไมยังไม่พร้อม ไม่ได้พร้อม ไม่ได้หมายความทางการเงินหรืออะไร แต่นุ่นว่าในสภาพของเราสองคน ไม่ว่านุ่นกับต๊อดเองแฮปปี้ที่จะอยู่แบบนี้ ได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ และก็มีความสุขกับแบบที่ตัวเองเป็น เขายังอยากแข่งรถ อยากแข่งแบด และเขาไม่เคยห้ามว่านุ่นห้ามเล่นละคร เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดี เราต้องมีอะไรทำ นุ่นเป็นคนเตรียมพร้อมกับความแตกหัก ถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคต เราพร้อมรับมือกับมัน สิ่งหนึ่งที่เราก็พร้อมจะรับมือกับมันได้คือ เรายังคงต้องทำงาน ไม่ใช่ว่ามีครอบครัวแล้ว เราจะพึ่งเขาอย่างเดียว เพราะนุ่นก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองที่ต้องดูแลอยู่แล้วด้วย ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลย ทุกอย่างคือปล่อยเป็นธรรมชาติ มีบ้างที่เถียงกันนิดๆหน่อยๆ แต่แทบไม่เคยทะเลาะกันเลย เท่าที่จำความได้ คือนุ่นไม่ได้คิดว่าแต่งงานแล้วอยากหย่า นุ่นเลือกคนนี้แล้ว นุ่นก็ยังอยากอยู่กับคนนี้ ส่วนจะไปถึงไหนแล้วค่อยว่ากันไป แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีความสุขดีค่ะ ทำทุกวัน เราให้เกียรติกันในทุกๆวัน แค่นี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ